สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Top Price นะครับนักเตะราคาสูงสุด 10 คนนะครับลุ้น World Legend World Best แล้วก็ไทย Legend นะครับวันนี้นี่เขาบอกว่าตำนานออกเพียบโตแพงๆนะครับ แล้วก็มีแพ็คนักเตะกองหลัง นะครับ ก็
ไป
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันเลยนะครับ ก็ไอดีนี้เป็นของไอ้ตันเตนะครับ เดี๋ยวให้มันเปิดนะ เดี๋ยวผมนั่งลุ้นเป็นเพื่อนมันนะครับ
มา
เริ่มจาก
นี่เลยปะ
กองหลังก่อน
อืม
ใบเนี่ยหัวหน้าเองเปิดได้มาเซโล บอสปูซ่าเปิดได้มาเซโล
อ๋อมี XI ด้วยนี่หว่า
พี่เปิดได้เทอร์รี่ ตามมา
เตต้องได้ตำนาน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย โอ้โหกำลังอยากได้อยู่พอดี
ไอ้เหี้ย
โอ้โห หัวเราะเลย
<laughs> เดี๋ยวเจอกันในทีม
อีก โลลองบลองครับถือว่าเป็นเรื่องงามยำดีแล้วก็
<laughs>
Top Price อีก6ใบ อยากได้อะไร
มา รุดฟันนี้ตลอดจะมาขายเอาตัวแพงอะไรก็ได้
เวกุลิตเวอา
เออ VR VR
มันไม่ให้มึงหรอก ไป6ใบครับ
รัวๆขอใบหนึ่งรัวๆกัน
ตึบวายมาเซโลตามมาแล้ว
นี่ไง
<laughs> พังพัง
แต่ว่ารัวๆอยู่
พังพัง
รัวๆไป
อย่าช้าดิอย่าช้าดิอย่าช้าดิ ช้าแล้วตัดดวง
หนึ่งสอง ไปครับ
ปึ๊บเราดูอีกแล้วเหรอ
เราดู อีกแล้ว
เฮ้ยวายดีมาเรียพัง
โอ้โห สามใบโอ้โห
อันเดลมา อิซากิ
สุดท้าย
<laughs>
ถือว่ายังไง พอได้นะ ถ้าไม่ได้บองมาก็
คือ
ก่อยอยู่อะ
มันผิดหวังแค่ดีมาเรียกับ
ไอเดอะบัวเนี่ย
ดีมาเรีย
เอ้ยมาเซโลด้วย
มันผิดหวังแค่ดีมาเรียมาเซโล
เออ
ที่เหลือเนี่ยก้อมแก้ม
คุ้มอยู่
ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็มันโชคดีนะครับ ที่มันเติม MP Shop ทันไอ้รอบนั้นน่ะไอ้การ์ดยุโรป Legend แล้วมันได้เป็นไอ้แต้ม MP มานะครับทีมงานผิดพลาดยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับ
เออ
ก็เลยได้เงินมาเท่านี้ครับ เกือบ 6,000 ล้านเท่าไหร่วะ 5,000 วา
5,000 6,000
ครับผม โอเคครับ วันนี้ผม ZELFUR ครับ แล้วก็ตันเตขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ